ใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับ วันนี้ผมจัดมาให้อีกหนึ่งคันแล้ว ปี สิบเอ็ด ด้วย และราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาพร้อมกับสีขาวมุก ฝาโปรงหน้าเป็นตัวเวียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีตัดหมอกไม้คู่หนึ่ง ออโต้โฟวิวนะ รีบเลยนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว rack หลังคา มือเปิดโครเมียมบันไดขึ้นลงซ้ายขวา ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้า ข้างหลังเป็นดำ ฝาท้ายมีสปอยเลอร์หลังพระเบรกด้วยสามปัดฝนหลัง ดูเลเวล โฟวิวตัว V ทับทิมให้คู่หนึ่ง เบาะแถวสามก็สามารถปรับพับขนสัมภาระได้แบบนี้ด้วย อ่า มีกล้องมองหลัง built-in ให้ด้วยนะครับ มา สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้ว เนียนเนียน เลขไมล์คันนี้ได้มาที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าในตัว กระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction entertainment บลูทูธจัดเต็มมาให้คอนโซลเนียนๆ จอ ดี วี ดี บินเดิมมาจากโรงงานนะครับ แอร์ดิจิตอลดิจิตอลหนึ่งช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ จัดเต็มมาให้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock สามารถจะแปะได้มีเกียร์ four wheel ด้วยปะ เบาะหนังสีครีมนะครับ เป็นแบบปรับไฟฟ้าแถว หนึ่ง แถว สอง สมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดมาพร้อมกับแอร์ราวเย็นห้องโดยสารส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้นะครับ จัดว่าเนียนสุดแก้มซ้ายขวามีขยับมอกเดิมเพจเดิม แอล อาร์ อยู่ครบคันกลางมีตัวเลขเรียบร้อยอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งาน ระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องแห้งๆแบบนี้ VIN code ที่เครื่องก็ยังอยู่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ จี เอส ด้วยผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราคาสุดพิเศษซื้อให้ทัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน